เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้ สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทย วันนี้เราจะมาดูคอมเมนต์กันนะฮะ ว่าช้างศึกที่พ่ายเวียดนามไป ศูนย์ต่อสี่ นั้นเป็นเช่นไรกันบ้าง รวมคอมเมนต์หลังเกมช้างศึกพ่ายดาวทองไป ศูนย์ต่อสี่ ศึก เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม นะครับ ก็เราจะมาดูคอมเมนต์กันนะฮะ โดยเริ่มจากคอมเมนต์ที่หนึ่งนะครับ คือผมก็กะไว้แล้วว่านักเตะชุดเล็กเราขาดความมุ่งมั่น ไม่กระตือรือร้นกันเลย ไม่ไล่บอล ยืนคุมโซนมองดูเขาเลี้ยงมักจี้มาเฉยๆ ไม่เข้าบอลเลยสักนิด ถอยอย่างเดียว ผมไม่รู้นะว่าเขาสอนกันมายังไง คือแบบดูแล้วมันน่าโมโหอ่ะ แล้วก็หลังสามอย่าเล่นกันอีกชุดเล็กเลย ผมขอพอเถอะครับ คอมเมนต์ที่สองนะฮะ รุ่นพี่ทำไว้สวยหรู สิ่งที่เห็นไม่มีตัวสกรีนเลย ไม่วิ่งหาช่องเคลื่อนบอลทั้งทีม จ่ายบอลแล้วไม่วิ่งหาช่องต่อ ตัวรองก็ไม่มี ยืนตามตำแหน่งแข็งทื่อ ควบคุมอารมณ์ก็ไม่อยู่ จบเลยโอลิมปิกที่โตเกียว อย่าคิดจะไปเลยครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คอมเมนต์ที่สามนะฮะ ต้องยอมรับว่านักเตะไทยต้องใช้โค้ชไทยเท่านั้นจริงๆ เปลี่ยนมาทุกคนแล้ว ต่างชาติก็ไม่ดีสักคน สมาคมก็ยังไม่จำอีก มันต้องโค้ชไทยเท่านั้น แพ้ทั้งเกมไม่มีตรงไหนดีเลย เกมนี้ยอมรับเลยว่าเวียดนามเขาไปไกลกว่าเราแล้ว จริงๆ ในชุด ยู ยี่สิบสาม นะฮะ คอมเมนต์ที่สี่นะฮะ นอนอ่านคอมเมนต์เพลินเลยล่ะกูคืนนี้ หวยจะไปออกที่ใครวะเนี่ย กาม่า สุภชัย วรนิต นนท์สกลชัย หรือนายสมยศ แค่เตือนว่าอย่าด่าสุภชัยนะครับ บอกไว้ก่อนเตือนแล้วนะ คอมเมนต์ที่ห้านะฮะ กรรมการ เอ เอฟ ซี มันไม่ใช่กรรมการไทยลีก แต่ตัวนิดเดียวก็เป่า น้องๆยังไม่แกร่ง ดีแล้วที่แพ้ในวันนี้ เพื่อจะได้รู้จากตัวเองและนำไปแก้ไขในวันข้างหน้า สู้ต่อไปชีวิตยังมีหวัง คอมเมนต์ที่หกนะฮะ ต่อให้ชนะแล้วชกหน้าคนอื่น กูก็อายครับผม อายคนเวียดนาม เพื่อนๆคงเหนื่อยกันมาก นัดนี้เล่นกันสิบคนตั้งครึ่งชั่วโมง นัดต่อไปสู้ให้เต็มที่นะ ช้างศึกยังอยู่ในเส้นทาง นัดนี้ก็ขอให้ลืมไปได้เลย ต่อไปคอมเมนต์ที่เจ็ดนะครับ ไม่ต้องสงสัยอะไรแล้ว เวียดนามเหนือกว่าเราทุกชุด ความสามารถเฉพาะตัว ความแข็งแกร่ง ความฟิต ความเข้าใจในเกม เป็นรองหมดทุกด้านจริงๆ สุภชัยใจเด็ดก็ยังเสียค่าโง่เรื่องเดิมอีกแล้ว น่าเบื่อจริงๆ คอมเมนต์ที่แปดนะฮะ ใบแดงของสุภชัยมีผลกระทบมากจริงๆ แต่บางคนก็ว่าน้องแรงไปนะ อยากให้น้องเก็บประสบการณ์ครั้งนี้ไว้เป็นบทเรียน ส่วนรูปเกมวันนี้ไม่ขอพูดถึง เซ็งอ่ะ สี่ต่อศูนย์ มันมากเกินไปจริงๆนะ คอมเมนต์ที่เก้านะฮะเวียดนามเก่งฮะยอมแล้วแค่ตอนนี้นะครับรอบสุดท้ายค่อยว่ากันอีกทีนะน้องๆติดหล่อเล็กน้อยเล่นเข้าทางเวียดนามประมาทเยอะเลยคงมีอะไรให้ปรับกันอีกเยอะครับเชียร์กันต่อเด้อ คอมเมนต์ที่สิบนะฮะก่อนอื่นก็ต้องยกเครดิตให้กับโค้ชเวียดนามคือให้ไทยครองบอลถึงครึ่งสนามตรงกลางเราสู้ไม่ได้เลยจับบอลพลิกหงายหน้าไม่มีจังหวะชิ่งแล้วหลุดพอจ่ายออกข้างก็เล่นต่อไม่ได้โยนเข้ากลางก็เก็บบอลไม่ได้เจอลูกแรกก็งงเลยนนท์พลาดเต็มๆแท็กติกแมตช์ที่แล้วดีกว่าเยอะเหมือนวันนี้อยากมาเสมอบูมเละกว่าเก่าถือว่าเป็นประสบการณ์สำคัญสำหรับทั้งกาม่าและสุภชัยละกันนะครับ คอมเมนต์ที่สิบเอ็ดนะฮะโค้ชซุปไก่ทองเมเนเจอร์ไม่ว่าจะแพ้เวียดนามแล้วหัวร้อนแต่แพ้ที่พลาดเองลูกหนึ่งลูกสองใบแดงเราพลาดเองมันเจ็บใจจริงๆส่วนลูกที่สามกับลูกที่สี่เป็นผลพลอยได้ก็ไม่ว่ากัน คอมเมนต์ที่สิบสองนะฮะเปลี่ยนโค้ชด่วนครับเมื่อก่อนผมชอบดูบุรีรัมย์เตะครับสนุกดีครับฟัดกันระดับเอเชียได้มันแต่พอกาม่ามาคุมเลิกดูเลยครับโคตรง่วงอ่ะอาศัยดิเอโก้แบกทีมคนเดียวส่วนใบแดงถ้าตามเกมไม่มีปัญหาแต่นอกเกมน่าเกลียดแบบนี้สมาคมต้องกล้าแบนครับ หนึ่งถึงสอง ปีก็ว่ากันไปไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง คอมเมนต์ที่สิบสามนะฮะนี่เหรอครับว่าที่ทีมที่จะขึ้นเป็นชุดใหญ่แพ้ทีมในอาเซียนแบบหมดรูปแบบนี้ไม่ต้องหวังแล้วครับโอลิมปิกอายเขาชุดนี้ก็ยังเป็นทีมขี้แอคเหมือนเดิม คอมเมนต์ที่สิบสามนะฮะเอาไงดีเวียดนามเขาพัฒนาแล้วตามกาลเวลาที่คิดจะเอาชนะเราตอนนี้เขาทำได้แล้วเขาพัฒนาแล้วไทยเราหยุดพัฒนาหรือนี่ในลีกเล่นโคตรเทพทีมชาติผลงานไม่ได้เรื่องต่างกันมากเฮ้ยทำไมมันเก่งเหมือนในลีกบ้างวะอย่าให้ใครต้องมาว่าเก่งแต่ในประเทศตัวเองออกนอกประเทศไปไม่เป็นท่านะครับ คอมเมนต์ที่สิบห้านะฮะสรุปตอนนี้ไม่มีอะไรที่บอลไทยจะอ้างว่าเหนือกว่าเวียดนามได้เลยทั้งทีมชาติสโมสรทำผลงานได้แย่กว่าเวียดนามหมดดังนั้นต้องยอมรับว่าตอนนี้เขาดีกว่าแล้วมันไม่ใช่มาเป็นชุดนะฮะรอหมดยุคแบบดรีมทีมด้วยมันมากันต่อเนื่องแบบเรื่อยๆเลยร่างกายแข็งแกร่งวิ่งไม่มีหมดเพชชิ่งได้ตลอดแถมทักษะดีด้วยตอนนี้เราต้องกลับมาพัฒนาเราให้สู้กับเขาให้จงได้นะฮะ มาดูต่อไปดีกว่าครับคอมเมนต์ที่สิบหกนะฮะไอ้ส้งติงนี่ชอบหัวร้อนหลายทีแล้วจะเก่งแค่ไหนถ้านิสัยเหี้ยแบบนี้ตัดทิ้งจากทีมชาติได้เลยทำเพื่อนลำบากคนอื่นอาจจะไม่เก่งเท่าแต่นิสัยเหี้ยแบบนี้แน่นอนสักพักติ่งก็จะมารุมด่ากูสาม สอง หนึ่งเอ้าเริ่มเลย คอมเมนต์ที่สิบหกนะฮะชุดใหญ่แพ้อุรุกวัยศูนย์ต่อสี่ ยู ยี่สิบสามก็แพ้เวียดนามไปศูนย์ต่อสี่หมายความว่าอุรุกวัยเก่งเท่ากับเวียดนามไม่เป็นไรครับเราแพ้ทีมระดับโลกนะฮะ คอมเมนต์ที่สิบเจ็ดนะฮะสุภชัยอยากโดนใบแดงตั้งแต่นัดที่เจอกับจีนตอนเอเชียนคัพแล้วมาสมหวังที่นัดนี้แหละน้องความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น คอมเมนต์ที่ สิบเจ็ด นะฮะ ให้กำลังใจช้างศึกกันต่อไป ชื่นชมวินัยการเล่นของเวียดนาม การ pressing ปราการหลังที่ยอดเยี่ยม วันนี้เวียดนามเล่นดีจริงๆ ต่อไปครับ คอมเมนต์ที่ สิบแปด นะฮะ บอลไทยนี่แพ้ pressing จริงๆ เหมือนชุดใหญ่เมื่อวานเป๊ะ บอลไทยนี้เป็นบอลขี้เกียจนะฮะ ในความเห็นส่วนตัว คิดช้าทำช้า ต่อมาครับ คอมเมนต์ที่ สิบเก้า นะฮะ ปาร์คฮังซอ ดูและนัดคิงครับ มันมาสไตล์นี้แน่นอน press ตรงกลาง กองหลังตามประกบกองหน้า คอมเมนต์ที่ ยี่สิบ นะฮะ เรียนเชิญสุภชัยไปศึกวันทรงชัยทันหรือเปล่าครับ ให้เจอกับตะวันฉาย มวยถูกคู่เลยนะครับนั่น คอมเมนต์ที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ กำลังใจเพียบเลย น้องๆมาอ่านคงดีใจ บอลแพ้ต้องให้กำลังใจกันดิวะ คนไทยปะเนี่ย คอมเมนต์ที่ ยี่สิบสอง นะฮะ เวียดนามชุดนี้ของจริง วิธีการเล่นและการ pressing เขาถอดแบบมาตามโค้ชของประเทศที่เอาเข้ามาคุมนั่นแหละ คอมเมนต์ที่ ยี่สิบสาม นะฮะ เหมือนไม่มีสมาธิในเกมเลย เหมือนจะจ้องเล่นหนักใส่คนของเวียดนามมากกว่า เห็นตั้งแต่ต้นเกมละสมาธิอยู่ที่คนมากกว่าเกม คอมเมนต์ที่ ยี่สิบสี่ นะฮะ ถ้าพวกมึงไม่ pressing พวกมึงก็ไม่มีวันชนะบอลไทยต้องปรับกันอีกเยอะ คอมเมนต์ที่ ยี่สิบห้า นะฮะ ยอมรับสภาพเขาพร้อมทีมเวิร์ก ความสามารถเฉพาะตัวห่างเราสี่ขุมแล้ว คอมเมนต์ที่ ยี่สิบหก นะฮะ เวียดนามมันเล่นมีสไตล์อีหลี บอลไปให้เกือบสุดแล้ว comeback กลับหลังเห็นทำตลอด แล้วกลับมาดูที่ไทยโยนบอลอย่างเดียว แล้วตบท่าไม้ตายด้วยแม่ไม้มวยไทยอันแสนทรงยานุภาพ ก็ซัดไปหนึ่งหมัดนะฮะ มีแต่คนพูดถึงเหลือเกิน ช็อตนี้ คอมเมนต์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ บอลไทยไปมวยโลกอีกแล้ววะ ยิ่งกว่าบัวขาวอีก สับศอกซ้ายกองกลางเลย รีลีมส่งเข้าประกวดนะครับ คอมเมนต์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ ไม่มีอะไรสู้เวียดนามได้เลย ทั้งเรื่องฟุตบอล อารมณ์ และมารยาทของนักเตะ อีกไม่นานเขาคงได้ไปบอลโลก ผิดหวังมากในทีมวันนี้ คอมเมนต์ที่ ยี่สิบแปด นะฮะ ก่อนเกมความมั่นใจที่จะชนะไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่ความไม่มั่นใจ มันมีความไม่แน่นอนอยู่ในตัว ไม่ชัวร์อยู่แล้ว บอลเรากับเขาไม่ห่างกันเยอะ เราไม่ใช่อุรุกวัยที่รู้ว่าชนะแน่ๆ แต่จะยิงกี่ลูกก็ได้ ฉะนั้นพวกเราต้องคิดกันไหม คอมเมนต์ที่ ยี่สิบแปด นะฮะ เวียดนามเวลาเล่นเขาขยับพร้อมกันเป็นทีม แต่พี่ไทยใครมีแรงก็ขยับใกล้บอลสุดก็ขยับ ที่เหลือก็เดินไปเดินมาให้เวียดนามประกบเล่น บอลมันเลยช้าๆ กว่าเขาตลอด คอมเมนต์ที่ ยี่สิบแปด นะฮะ กาม่านี่ทีมชาติไทยไม่ใช่บุรีรัมย์นะจ๊ะ มึงโยนอย่างเดียวเลย มึงคิดว่าสุภชัยเป็นชิรูหรือไงแสด มึงซ้อมเล่นบอลพื้นกับเขาบ้างก็ได้นะ คอมเมนต์ที่ ยี่สิบเก้า นะฮะ ตอนนี้บอลไทยได้กลับไปในยุคมืดอีกครั้ง มันน่าผิดหวังและน่าอับอายจริงๆ เวียดนามเล่นได้ดีกว่าไทย ไทยกลายเป็นช้างป่าไปแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ที่ สามสิบ นะฮะ สู้ต่อไปครับ ครั้งนี้จำไว้เป็นบทเรียน ให้กำลังใจน้องอาร์ม เดินหน้าต่อไป ลุกขึ้นสู้กับเหตุการณ์ครั้งนี้จะทำให้เราเติบโตขึ้น และกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม คอมเมนต์ที่ สามสิบเอ็ด นะฮะ ทำท่าว่าจะรุ่งเรืองสุดท้ายก็รุ่งริ่ง เหมือนการเมืองเลยเนาะบ้านเรา คอมเมนต์ที่ สามสิบสอง นะฮะ ไม่อยากพิมพ์เยอะเจ็บนิ้วอ่ะ คือดูจนจบรับไม่ได้เลย คือมัน คือมันซ้อมแต่การเล่นลิงชิงบอลไม่ได้ซ้อมการเข้าทำเลย เจ็บจริงๆ แพ้ใครแพ้ได้ แต่อย่าแพ้เหงียนก็พอ คอมเมนต์ที่ สามสิบสาม นะฮะ แพ้ทุกอย่างวิธีการเล่น แท็กติก ความฟิต ความกระหาย ทีมเวิร์ก สปิริต ทัศนคติ คือแพ้หมดทุกอย่างเลยอ่ะ และคอมเมนต์สุดท้ายนะฮะ คอมเมนต์ที่ สามสิบสี่ บอลสมัยใหม่ต้องวิ่งไอ้น้อง ต้องประกบตัว pressing เร็ว ไทยเราขาดสิ่งนี้แหละครับ เก่งแค่ไหนไม่วิ่งก็แพ้เท่านั้นเอง ที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็คือการเอารวมคอมเมนต์ของนักคีย์บอร์ดมือยงนะฮะ พูดถึงเกี่ยวกับนัดที่ไทยแพ้กับเวียดนามไป ศูนย์ต่อสี่ นะฮะ เมื่อวานก่อนนี้เองนะครับผม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องหมัดมวยนะฮะ แล้วก็ทีมชาติไทยทุกๆคนนะครับ ให้ผ่านศึกครั้งนี้ไปได้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทย เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้ สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ